ส่งงานนะครับ TC Audio ป๋าธงบ้านฉางนะครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกตู้สูตรอะไรครับตู้ซับเนี่ย
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ
ตู้ซับสูตรอะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ แบนพาส ตู้ซับของป๋านะครับ TCO ผมประเมินผิดนะครับว่า มันจะดังเบาเสียงกลางแต่เอาเข้าจริงนะครับโอ้โหเหลือๆนะครับ
ใครต่อใคร
จูนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ
ที่มองเข้ามามีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้คลอหัวใจของเธอไว้
จูนเก็บงาน
แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ
แบบ เนียนๆนะครับ
รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป
เดี๋ยวสักครู่จะได้แนะนำระบบ ข้างละ8นะครับอันนี้คือมาโชว์
ฉันยังคงต้องเก็บ
ทดสอบ ประมาณนี้ก่อน
ไว้
เพราะข้างนี้ก็
คนเดี
อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ
ยว ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอข้างใคร ขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมพวกเอาเป็นร้อยที่มันคอยมาทัก ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากคอยรังฉันบางสายตาเธอมองมาที่ฉันคนเดียวเท่านั้นได้ไหม อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ลองเพลงสักเพลงนะ
คือเป็นของขวัญเนาะนะครับ ที่ผู้ใดมีลูกไส้นะครับ อาจจะบอกยากจักหน่อยเนาะ
DSP เป็น DB Mark ตัว XCA
เมื่อนี้ลูกไส้กลับตัวแล้วเด้อ
28 ตัวนี้เป็น 96K นะครับ เป็น 96K นะ Power ของป๋าแน่นอนอยู่แล้วครับ TAFN นะครับ TAFN ทั้งระบบเลย ข้างบนเป็น DTEC 1,200 ขับแหลมนะครับ สบายๆ นะเหลือๆเลยนะครับ กลางจะเป็น 9,200 นะ กลาง ซับจะเป็น 9,400 นะครับ ลองเบาๆนะครับนะ ทำ limiter ให้เรียบร้อยนะครับ
ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที เห็นลูกไทยบ้านกันดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้า
ข้างละ8เซตนะครับนี่
เป็น ผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา
ตอนแรกคิดว่ากลางจะล้นเบสนะครับ คาดการผิดเลยสุดยอดเลยนะครับเบส
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บากคำทางที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แพ้ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่สิตั้งใจลบเฮ็ดที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาผ้าใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกในบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเลี้ยงคนบ่ได้ ยังพอ ยังจำตา
อันนี้ให้ดูกราฟรวมก่อนครับ ตัวนี้จะเป็น mid นะครับ mid ของเขามี2ดอกนะครับในตู้นะ แล้วก็ทำองศา ส่วนแหลมจะอยู่มุมซ้ายขวาจะเป็น 750 นะครับนี่ ให้ดูทีละใบนะครับ อันนี้เข้ากับ sub เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการเช็คนะครับว่า กลางกับแหลมเนี่ย phase correction กันไหมทุกอย่างนะครับ ทุกใบแล้วก็มาทำการเฉลี่ยนะครับเขาเรียกว่า average นะก่อนที่จะทำ EQ นะครับ เพราะ EQ ใน dB Mark เนี่ยค่อนข้างน้อยเราก็ใช้ให้คุ้มนะครับ ใช้ให้ถูกนะอันนี้คือเป็น mid high นะครับ นะตัวทั้งหมด 8 ใบนะ พอเข้ากับ sub เนี่ยก็ลงตัวเลยนะครับ ลงตัวเลย นี่นะครับแบบนี้เลยนะสวยๆนะครับสวยๆเลย โอเค
เสียใจ ขอสัญญากับน้ำตาแม่
เดี๋ยวนี้เรา loudness contour ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกระบบต้อง loudness เพราะว่าจะได้ตรงกับการรับฟังของเรานะครับ
สิเฮ็ดโต กลับไปเอ็นกายตายตนพอกระเจ้าลมเย็นเย็นพัดโชยเบามีเสียงไก่ขันตั้งแต่เช้าเลยอยากไปนอนนะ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 อยู่คนเดียวมันเหงาไม่มีใครเอาใจกลับมานอนด้วยกันไหมโอ้ย ยังคิดถึงอยู่นะลองหลบมาพักที่บ้ ไหมกลับมาเติมกำลังใจที่บ้านเรา นอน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  นอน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 น แค่คิดถึงก็สุขใจใครจะมองว่ายังไงจะเรียนร้อนสาบควายก็บ้านเรา
เสียง mid low ดีมาก
ปาดน้ำตาที่รินไหลลุกขึ้นพร้อมสู้ต่อไปอีกไม่นานจะกลับไปที่บ้านเรา
นุ่มๆละมุนละมุนนะแหลมก็ชัดครับ
ท้อแท้ใจเคยคิดถึงบ้านเราอยากจะกลับไปเอ็นกายใต้ต้นพะกระเดาลมเย็นเย็นพัดโชยมาเบาๆมีเสียงไก่ขันตั้งแต่เช้าเลยอยากไปนอนนะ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 อยู่คนเดียวมันเหงาไม่มีใครเอาใจกลับมานอนด้วยกันไหมโอ้ย ยังคิดถึงอยู่นะหลบมาพักที่บ้านไหมกลับมาเติมกำลังใจ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่จะต่อเข้า mix นะครับ เดี๋ยว ก็ฝากงานจูนลำโพงด้วยนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง ระบบเสียงนะอยากแก้ไขอยากปรับปรุงนะครับ ให้พัฒนาให้ดีขึ้นเหมือน ร้านชอเสียงดีบ้านฉางนะครับ จังหวัดระยองนะก็สามารถติดต่อคิวงานนะครับ มาทางป๋าธงได้เลยนะครับ ก็สุดยอดมากนะครับ ระบบนี้นะเป็นตู้ลักษณะเป็น horn load นะครับ2ใบแล้วก็แหลมนะแล้วได้ sub เนี่ยออกดีมากนะครับ หน้าเนี่ย ออกแน่นมากนะครับกระพือเลยนะครับ เป็นลักษณะกระพือนี่คือขางเกงนะครับนะโอเคเลยนะครับ ระบบนี้ เดี๋ยวลองสักท่อนหนึ่งนะครับที่เป็น ซาว
นายังวางไอ้เจ้าอย่างลงมานายังวางไอ้
เนี่ยที่เหลือเนี่ยคือเอาลงมาเช็คนะครับเนี่ยเอาลงมาเช็คทั้งหมดเลยเช็คให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ไฟสีเหลืองเมื่อสักครู่นี่คือไฟคอมเพรสเซอร์นะครับนะก็กันไว้ ยังไม่ถึง limit นะครับ ยังสามารถดันต่อได้อีกประมาณสัก 30% นะ ซึ่งมันจะตรงกับไฟ TAF พอดีนะครับ ที่จุด peak นิดๆก็สามารถยังไปต่อได้อีกนะ นิดหน่อยนะครับ ก็ คอย limit ไว้ให้นะครับ เบื้องต้น
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me to go over everything.
แหลมส่งดีนะครับ ได้ 96K จาก
They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much healing.
dB Mark XCA Series ด้วย
Hello, can you hear me?
เบสไม่เบลอร์นะครับ ลงได้ลึกมาก
I'm in California dreaming about who we used to be.
นุ่ม ตามสูตรตามฉบับของเพจรับจูนลำโพงนะครับ
Free.
มีสูตรเฉพาะนะ ให้ระบบทุกระบบ
Forgotten how it felt before the world fell at our feet.
มี character เป็นของตัวเองนะครับ
There's such a difference between us a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But I know you never seem to be home. Hello from the outside. At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore.
Conqueror. Hello.
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับงานจูนลำโพง ขอบคุณครับ